สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงแปลง สวนผสมนะคะ ของพี่นาดีฟาร์มนะคะ อยู่ที่อำเภอขุนหาญนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นแปลงทำเกษตรของพี่นาดีฟาร์มนะคะ แกจะทำเป็นสวนผสมมีทั้งตัวยางพารา ปาล์ม นาข้าว แล้วก็ปลูกทุเรียนนะคะ เดี๋ยวจะนำพาทุกคนเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะคะ แล้วก็ไปดูทุเรียนนะอย่างที่ภาพที่ทุกคนเห็นต่อหน้านี้ก็คือ ตัวปาล์มนะคะที่พี่แกปลูกนะคะ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ แต่ในแปลงของ อาสวนของแกนะคะ ก็จะมี ปลาด้วยนะคะ เลี้ยงปลา นะคะ มีพันธุ์ปลาจำหน่ายด้วยนะคะ ก็เป็นเกษตรสวนผสมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู แปลงทุเรียน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นตัวแปลงทุเรียนนะคะ ที่พี่แกปลูกในพื้นที่ที่หนานะคะ ยกยกสูงขึ้นนะคะ ก็ พี่แกก็ยังไม่ยังไม่มีประสบการณ์ในการปลูกทุเรียนนะคะ ในพื้นที่ลุ่มแบบนี้ แต่ว่าก็ปลูกก็เริ่มได้ผลแล้วนะคะ ทุเรียนก็ประมาณสองปีนะคะ การปลูกทุเรียนแน่นอนค่ะ ถ้า ถ้าต้นทุนของเราก็คือเรื่องของดินยังไม่ดี ทุเรียนเราก็ยังไม่ได้โตเท่าที่ควร แต่ว่าปลูกได้ขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ ในแปลงก็จะปลูกกล้วยนะคะ ในระหว่างที่ปลูกนะคะก็จะมีกล้วยด้วย นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น มีตะไคร้นะคะ แล้วมี พืชอื่นๆด้วยนะคะ ก่อนที่ทุเรียนจะโตนะคะ แต่ตอนนี้เราก็มาดูต้นทุเรียน ประมาณสองปีแล้วนะคะ
ไม่ใช่ว่าปุ๋ยดีปุ๋ยดีแล้วเพี้ยเราไม่ดูแลตายหายแล้ว ไม่ใช่ว่าปุ๋ยเราจะเทวดานะ
ดูการจัดการในสวนนะคะ แปลงของพี่นาดีนี้ก็จะ ไม่ได้ใส่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าเลยนะคะ ก็จะใช้ ใบธรรมชาติของพืชนะคะ เมื่อตัดใบลงก็ กองกองไว้เพื่อทำเป็นปุ๋ยไปในตัวเลย นะ ก็จะทิ้ง ไว้แบบนี้เลยนะคะ ทำให้ไอทำให้ พืชของเราได้ปุ๋ยไปด้วยในตัวจากธรรมชาติด้วย นะคะ เราก็ มี เศษปาล์มนะคะ ก็ นะคะ เป็นแบบธรรมชาติเป็นแบบอินทรีย์เลยนะคะ ก็แปลงของพี่นาดีนะคะ เดี๋ยวรอตอนโตเราก็จะเห็นความสวยงาม แต่การจัดระเบียบเรื่องของวัชพืชนะคะ ก็จะมีการตัดเอา ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ก็จะมีก้านของปาล์ม ที่ตัดลง แล้วก็ทิ้งไว้เป็น เป็นร่อง นี่คือการจัดการสวนทำให้ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยน้อยลง
นี่แปดสามสิบนี่
ใบ ใบของแปดสามสิบ
อืมใส่แปดสามสิบ ใส่ไปเลยไม่มีปัญหาถ้าต้นสวยแล้วนะ แต่ถ้าต้นเล็กๆเล็ก
ปลูกในสวนปาล์ม
<laughs> จะอ่อนแอหน่อย
นะคะ จะอ่อนแอหน่อยนะคะเพราะอยู่ในปาล์ม
เออไม่เป็นไร
เพราะว่าปลูกรวมๆไปตอนแรกไม่คิดว่ามันจะโตขนาดนี้ ปลูกทั้งปาล์มด้วยทุเรียนไปด้วยใส่ด้วยกัน
เกษตรเกษตรอะไรเกษตรโลกเลย
สวนผสม อยากให้ดูลักษณะใบที่ใส่แปดสามสิบนะคะก็คือใบเขาจะ เข้มหนามากเลยนะคะอันนี้คือผลทดลองของการใส่ ทุเรียนที่อยู่ในแปลงในที่ดินตรงนี้ก็คือเป็นทุ่งนานะคะ เป็นทุ่งนา ปลูกเป็นสวนผสมมีปาล์ม นะคะแล้วก็มี บ่อปลา นะคะแล้วก็ พืชต่างๆสวนยางพาราก็อีกหนึ่งฝั่ง ก็ได้เงินเก็บหมุนเวียนกันไป
ต้นไหนที่